สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้ครับมี Ford 5000 นะครับผม มานำเสนอ1คันนะฮะคันนี้เราขายแค่ 188,000 บาทครับผม นะครับตามสภาพนะฮะรถที่พร้อมใช้งานอีก1คันนะครับ เดี๋ยวพาไปชมครับ นี่ครับผม 188,000 บาทครับจะส่งฟรีนะครับ ทั่วประเทศครับ โคเกียร์จะเป็น C7NN แล้วนะครับผม นะครับเอกสารใบซื้อขายนะครับคันนี้ นะฮะ นี่ครับถ้าใครสนใจก็สามารถมาชมรถได้ที่อำเภอกำแพงแสนจังหวัดนครปฐมนะครับ ราคานี้เราส่งให้ฟรีทั่วประเทศครับ 188,000 บาท นะครับเครื่องดีนะครับ เครื่องดีไฮดรอลิกดีเกียร์ดีครับ สภาพยางก็ประมาณ 50% ครับผมยางติดล้นแล้วนะฮะ กระทะสวยครับ อุปกรณ์ติดรถจะเป็นด้านหน้าแคงหลีครับ แล้วก็ 1,300 พันบุกเบิก3จานนะครับ คันนี้นะฮะสภาพแบบนี้เลยนะครับผม ตรงทางเงียบนะครับ เครื่องนิ่มๆเลยนะครับผมคันนี้ ราคาไม่แพงนะครับ 188,000 บาทจะส่งฟรีนะครับผมเอกสารใบซื้อขายครับ ได้ตามภาพที่เห็นนี้เลยครับผม ฟอร์ด 5000 T5 นะครับคันนี้ 77 T5 สนใจก็มาชมรถได้ครับผมที่อำเภอกำแพงแสนจังหวัดนครปฐมนะครับ คันนี้นะครับฟอร์ด 5000 สภาพแบบนี้เลยครับ เดี๋ยวมีแมสซี่1คันนะฮะคันนี้ขาย 99,000 บาทครับผมแมสซี่185ครับ นะครับคันนี้นำมาลดราคาฮะ เหลือ 99,000 บาท ช่างป้อมครับติดแมสซี่หน่อยติดเครื่องหน่อย นี่นะฮะเครื่องดีเลยนะครับ พวงมาลัยว่างนิดหน่อย นะครับแมสซี่ 99,000 บาทครับ185ท่อฝาตัวแท้ นี่ครับผมสนใจก็ 0810076640 ครับ โอเค ก็ สำหรับคลิปนี้นะครับมีรถไถมาลดราคา2คันนะฮะ แมทซี่185 99,000 บาทครับผม ราคานี้ไม่รวมค่าจัดส่งนะครับ จะส่งคิดตามระยะทางครับผม นะฮะ ฟอร์ด 5000 77 T5 188,000 บาทครับ นะครับผม ชอบคันไหนสนใจคันไหนนะครับ โทรหาเราได้ที่ 0810076640 นะครับ เบอร์โทรศัพท์นะครับผม คลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับผมขอบคุณสำหรับการติดตามและรับชมครับ สวัสดีครับ